เราเฮ็ดสวย
โอ้ยแต่ละคนเอามา
หมอที่สุด
ไปเช็คอิน
จุดเช็คอินนาตาลครับ มาไปเช็คอินน้ำกัน โอ้ บรรยากาศได้ครับแค่ โอ้ กฎข้อบังคับ จุดเช็คอินนาตาลครับ โอ้ ใกล้แม่น้ำโขงคือเก่าเหรอครับ สวนองุ่น ขอหน่อยนะครับ
ก็หันมาโบกมือให้ป้าน้อง ทุกคนต้องโบกมือให้ป้าน้องค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเมืองน้ำกันครับ มีอะไรให้ดูบ้าง
มามาเร็วๆแม่
<laughs> แม่หมอ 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 <laughs> มึงชุดก็เป็นตะขังอยู่ดอกครับ มึงชุดใส่ก็เป็นตะขังแล้วล่ะ <laughs> เอ้า ผมนึกว่ามันสิไปเที่ยวแม่นมาเข้าห้องน้ำตินะ โหมันไปได้อยู่ จุดกาแฟตัวนี้
เอาแล้ว เอาแล้วเสียแล้วเนาะ นี่คอแก้งอ่ะ เดี๋ยวเราเห็นที่วัดอ่ะ คอแก้งแล้ว
ชมน้ำโขงน้ำโขง โอ้จุดที่ถ่ายมาเนี่ยเมื่อกี้อยู่นี่นี่เอง สะพ่อ
ก่อแกงก่อแกง
เออถึงจะว่าตอนถ่ายมาอยู่
แม่น
เป็นแกงเลยแท้มาอยู่ตรงจุดนี้
สร้างว่าจังเลย
เออฮะ
แกงครับก่อแกง
จังจังได เจ้าถ้าไปเมืองไปเป็น FC ข่อยเพียง
เปลี่ยนทางครับ
เร็ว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 มาเร็ว
หนึ่งสอง ครับ
พระเอกช่องบ่ว่าทำหน้าที่เลย เออ ดูแลเมียอย่างเดียวเลยช่วงนี้พระเอกช่องอะ
ตื่นขึ้นมาสวยเลย
นี่ไงห้องน้ำอ่ะ แอรี่
โอ้ยยูทูบเบอร์ไง
โอ้ย
ถ่ายรูป
นะ บ่เอาภาพเป็นตัวบรรยายความสวยงาม ของสถานที่เพิ่น
คนเขาเบิ่งหลายว่าบุญหลาย
ฮะ โอ้บุญหลาย
ใช่เหรอ
ใช่ มีผลงานบ่บู้เมื่อคืนน่ะ มีผลงานบ่ บ่บ่แม่นบ่ผลงานบ่ชัดเจน โอ้ อยากให้เป็นพี่อ้ายตาเหือนเด้ <laughs> โอ้ยสวยงาม
สวยงามบ่
สวยงามสวยงามครับผม สุดยอดเลย
ดูไปมอๆพุ่น
บ่เดี๋ยวต้องเอา
โดดลงไปทาง ลิขสิทธิ์ได้โดนลิขสิทธิ์
เออ
ถ่ายของเขา
บ่เป็นหยัง เขาขอแล้วขอเพิ่นเลยแล้ว
เป็นวือๆเลย
เดี๋ยวซูม ซูมให้เบิ่งครับ นี่คือเป็นฝั่งประเทศลาวครับ
ไทยคนไทย ไปมอมอ ซูมให้ไหล เออ
ซูมมาอีกรอบหนึ่ง แม่น้ำโขงครับ นี่คือ เกาะ ธรรมชาติ